สวัสดีวันนี้ เราจะมาเข้า Nether เดี๋ยวเดี๋ยว ให้กระดูกหมาก่อน หมาน้อยอะกินกินกินเอาไม่กิน กินนะ โอเค เก็บของก่อนเก็บของเก็บของ ปึ๊บโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเค มาลองห้องห้องทำไม เสียดายเปล่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยเราเราลืมทำ เออมืดแล้วเราขอ นอน นอนรอสักครู่ นอนรอสักครู่ก่อนอุ้ยเสียงอะไรอ่ะอุ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอองงง อืม งับงับเอาเอา โอเค เราจะเข้าไปใน Nether เอาเอา เริ่มจากเราต้องมี หิน obsidian หรือเปล่าโอ้ยไม่รู้โอเค แล้วเราก็เอาหินเหล็กไฟมา นี่นี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บ เราต้องต่อ ต่อให้มันเป็น เป็นรูป เป็นรูปเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอเค โอเค ต่อให้มันโค้งส่วน โอเคแล้วเราก็เผาตรงนี้มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ โอเค อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงทีวีมันเข้าไมค์ไง
ไม่มัน
แต่มันมันอาจได้ไม่นานนะลูก
อือฮึ มันเสียงซอมบี้เลย อุ้ยเอาดาบไปด้วยดีกว่า อืม ไหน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 มีตัวอะไรเอ่ย จุ๊บ โอเคไม่มีตัวอะไรงั้นเข้าไปในเถอะ ไอ้ย่าเอาเอาเอาเข้าไปได้ เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้โอเคหนึ่งสองสามปั๊บ โอเค เข้าแล้ว เย้เข้าแล้วเข้าแล้วยูฮู ไหนเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ ว้ายแมวเข้ามาด้วยว้ายแมวเข้ามาด้วยคือ คือแมวเข้ามาด้วยว้ายแมวเข้ามาด้วยกลับไปเลย ไปเลย ไปเลยอยากไปไหนก็ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปไกลๆไปเลยชิวๆเอาทำไมมันไม่เข้าประตู Nether อะ เออเดี๋ยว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  อืมต้องใช้มีดอิโต้โอ้ย ไม่ใช่มีดอิโต้ละ เสียงอะไรมาจากข้างนอก โอ้ ได้พีอะไรนะ พี เอส หรือเปล่าเอาเข้า เข้าไปโลกเราเหมือนเดิม เรามา พา คุณดู Nether งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอเค
กด เอฟ เอ็น ไม่ใช่ เอฟ เอ็น เออ insert เออ
ตรงนี้ โอเค